สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย พ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผ่ใหญ่ ก็ขอขอบคุณเด้อพี่น้องเอ้ย ที่ยังติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผ่ใหญ่ในช่อง arpo farm เนาะครับเนาะ เฮ็ดอาหารให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ก็ขอขอบคุณหลายๆ พ่อใหญ่อ้วนบ่ได้ไปไสหรอกครับ ก็ยังคิดฮอดพ่อแม่พี่น้องอยู่คือเก่า แต่ว่าพ่อใหญ่อ้วนก็งานหลายเกินไปนะครับ ก็เลยบ่ได้มีเวลามาเฮ็ดเท่าใด มื้อนี้ก็ได้โอกาสนะครับเนาะ ได้เขียดมาครับนี่ เพิ่นมาขายเขียด เขียดอีโม่นี่ครับ เขียดอีโม่ ที่นี่ว่าก็เพิ่นเฮ็ดแล้วเนาะ นี่ครับ มื้อนี้สิหมกครับ หมกหม้อ หมกหม้อ หมกเขียดอีโม่นี่แหละครับ กินกับข้าวแลงมื้อนี้นะครับเนาะ เบิ่งซะก่อน เบิ่งเครื่องซะก่อน มีหยังแหน่นะครับ สำหรับเครื่องของสูตรพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผ่ใหญ่เด้อครับเด้อ ก็มีตะไคร้ครับ แล้วก็ลูกโดดนะครับ ใส่ลูกโดดหลายๆ มันจั่งแซ่บนี่ครับ บักพริกหน่วย แล้วก็หอมแดงนะครับ หอมแดง แล้วก็หอมหัวใหญ่ แล้วก็ผักอีเลิศหน่อยเดียว อย่าใส่หลายเด้อครับ อย่าใส่หลาย ใส่พอให้มันได้กลิ่นนะครับ มันสิแซ่บ แล้วก็ผักอีตู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้นหอมครับ นี่ครับ ต้นหอมใส่หลายๆ จักหน่อยมันจั่งแซ่บ แล้วก็บักพริก พริกแห้งตำนะครับเนาะ อันนี้คือเครื่องปรุง เครื่องใส่นะครับ เครื่องหอม แต่ว่าเครื่องปรุงมีหยังแหน่บัดนี้ เครื่องปรุงบ่ได้ใส่หลายแนวหรอกครับ ก็มีน้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาแดก แล้วก็ผงนัว แค่นี้แหละครับ ก็แซ่บแล้ว ทีนี้ว่า พี่น้องก็สิงงว่า เอ๊ะ มันเป็นหยังคือเป็นน้ำๆ น้ำหยังพันสิวะนะครับ อันนี้พ่อใหญ่อ้วนหมักซีอิ๊วขาวเด้ครับ ซีอิ๊วขาว เพราะว่าเป็นหยังจั่งหมักซีอิ๊วขาว คันของสดๆ จั่งซี้นะครับ คันเฮาบ่หมักซีอิ๊วขาวแล้วมันสิคาวนะครับ แต่ว่าพอเฮาหมักซีอิ๊วขาวแล้ว มันสิหอมครับ ทีนี้ก็มาเบิ่งขั้นตอนเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นตอนในการเฮ็ดนะครับ สิใส่หยังแหน่ เบิ่งครับ เบิ่ง เดี๋ยวให้ตั้งซะก่อน นี่แหละครับ ก็ใส่น้ำปลาแดก บ่ต้องนั่นนะครับ ใส่ นี่ครับ น้ำปลาแดกเข้าไป แล้วก็คน แล้วก็ใส่ผงนัวนะครับ ใส่ชูรสนะครับ บ่ต้องใส่หลายนะครับ นี่ครับ ใส่ไปเลย แล้วแล้ว ต่อไปก็ใส่บักพริกพี่น้องนี่ นี่ครับ ใส่บักพริก คน ทุกอย่างนี่ใส่พร้อมกันเลยเด้อครับเด้อ ใส่พร้อมกันเลยครับ ใส่พร้อมกัน ทีนี้ก็ใส่ตะไคร้ครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ลูกโดดไปพร้อมกันเลยครับ ตะไคร้ ลูกโดด หอมจั่งซี้ครับ ใส่ไปโลดครับ นี่ครับ หอมหัวใหญ่ หวานเด้ครับ หอมหัวใหญ่นี่หวาน มันสิหวานนะครับ นี่ครับ ใส่เทื่อเดียวโลด แล้วก็บ่ต้องไปแตะหยังเพิ่นนะครับ เดี๋ยว ใส่ผักอีตู่ก่อนครับ นี่ครับ ใส่ผักอีตู่เข้าไป นี่ครับ ใส่ผักอีตู่ นี่ครับ ใส่เข้าไปโลด นี่ครับ เดี๋ยวมันก็ยุบของมันเองแหละครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันโดนน้ำ โอ้ย โดนความร้อน เดี๋ยวมันก็ยุบของมันเอง นี่ครับ ง่ายๆ พี่น้อง อันนี้เป็นเขียด บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเราก็ไปพลิกก็ได้ตอนนั้น นี่ครับ แล้วล่ะครับ บัดนี้ก็สิใส่น้ำเด้ครับ บัดนี้ ใส่น้ำส่ำใด ก็ใส่ให้ท่วมผักนี่แหละครับ ใส่ให้ท่วมผักเลย เบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ครับ ใส่เข้าไปเลย ท่วมผักนี่ละ พอดี บ่ทันได้ท่วม อีกจักหน่อยครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยซีมเนาะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยซีม นี่ครับ มาพี้เลยบัดนี้ มาเบิ่งพี้ นี่ครับ นี่พี่น้อง ติดไฟแล้ว แป๊บเดียวครับ บ่โดนนะครับ ประมาณจัก 10 นาที 15 นาทีอย่างโดน เดี๋ยวค่อยซีมครับ เดี๋ยวค่อยซีม ปรุงไปรอบแรกแล้ว เดี๋ยวให้มันเดือดๆ เบิ่งว่ามันสุกแล้วก็ซีมเบิ่ง แล้วก็บ่พอหยังก็หยอดๆ ได้เลยครับ น้ำปลาแหน่ ปลาแดกแหน่ เกลือแหน่ ก็เดี๋ยวค่อยใส่ไป ตอนนี้ปรุงรอบแรกแซ่บแล้ว รอบสองก็สิเพิ่มหยังก็จั่งว่ากัน หรือว่าอาจสิบ่ได้เพิ่มเลยก็ได้นะครับ ปลาแดกมีอยู่นี่ เห็นบ่ครับ นี่น้ำปลาแดก เดี๋ยวเทจอกลง หน้านี้หน้าฝนนะครับเนาะ พายุก็เข้ามาหว่างอาทิตย์ก่อนหั่น พายุหยังอะ โมอึน โมอึนหนึ่ง ก็พอแฮงอยู่ครับ แถวนี้ตกสามมื้อติดๆ กัน เบิดมื้อเบิดคืน แต่ว่าก็ออกไปแล้ว ตัวใหม่ก็ว่าสิเข้ามาก็บ่โดนเท่าใด โดนแหน่นิดๆ บ่หลาย ก็ขอขอบคุณแล้วกันพี่น้อง ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผ่ใหญ่มาโดยตลอดเด้อครับ ก็พ่อใหญ่อ้วนก็อยู่เลาะๆ แถวนี้แหละครับ เลาะๆ ช่องขุนสลึมนี่แหละครับ ช่องขุนสลึมนะครับ เฮ็ดเพนียด เฮ็ดเพนียดต่อนกเขานะครับ มันก็ต้องเฮ็ดหลายๆ แนวแหละครับ เกิดมาบ่ได้ร่ำรวยคือเขาเจ้า ก็ต้องเฮ็ดนั่นแหน่ เฮ็ดนี่แหน่ พอได้อยู่ได้กิน บ่ต้องไปรบกวนลูกเต้านะครับ พอได้เลี้ยงเจ้าของ สองเฒ่าตายายอยู่นำกันก็เลี้ยงกันไป ดีกว่าสิไปถ่าเงินลูก มื้อนี้เพิ่นมาขายเขียด ก็เลยให้เพิ่นเฮ็ดให้นำ เพิ่นมาขายเขียดก็เลย เอ้า ก็สิเฮ็ดกินนี่ เป็นหยังคือเฮ็ดหลายแท้บัดนี้วะ ก็เฮ็ดแล้วก็ไปแจกๆ กันล่ะครับ แจกผู้นั้นแหน่ผู้นี้แหน่ ให้ผู้นั้นแหน่ผู้นี้แหน่กันไป เฮาก็กินแหน่ก็ให้เขาเจ้าไปแหน่ เพราะว่ามาอยู่บ้านนี่ก็พี่น้องหลายนะครับ พี่น้องหลายก็เลยต้องเฮ็ดหลายๆ จักหน่อย เพื่อสิแจกกัน ที่นี่ก็จักหน่อยพู้นล่ะครับ จั่งมาพ้อกันนะครับ ขอปิดฝาได้ครับเด้อบัดนี้ ปิดฝาไว้ซะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันครับ นี่ครับ ใกล้แล้วครับ พี่น้อง เดือดแล้ว นี่เห็นบ่ เริ่มเดือดแล้วครับ เริ่มหอมแล้ว เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเฮา น้ำลายไหลนะครับ เริ่มเดือดแล้ว จักหน่อยก็ได้กินเด้ครับ เนี่ยครับ หอม เนี่ยครับ อย่างแซ่บ <laughs> เดี๋ยวจั่งนั่นนะครับเนาะ เดี๋ยวขอปิดฝาอีกสักก่อน จึ๊บ นี่ครับ เดี๋ยวค่อยเจอกับพ่อใหญ่อ้วนใหม่ครับ ครับ มาแล้วพี่น้อง <laughs> เดือดแล้วครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว หอมเป็นตาหน่าย นี่ครับ เดี๋ยวก็รอว่าเดือด เดือด เดือด ให้น้ำมันบกกว่านี้ครับ ให้น้ำมันบกกว่านี้ แล้วก็สิ เนี่ยครับ น้ำแดงตรงๆ เป็นตากินครับ หอม ซิมเหมือนกัน ใส่ได้แล้วครับ บ่ต้องเพิ่มหยังนะครับ รอให้น้ำบก ให้น้ำบกกว่านี้นะครับ ก็แซ่บแล้ว นี่ครับ อีกแป๊บเดียวบ่เกินอีก 10 นาทีคือสิบกอยู่ แต่ว่าเฮาก็เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งตอนที่มันสุกแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันครับ นี่ครับพี่น้อง ไก่สุกแล้วล่ะนะครับ สุกแล้ว ซิมเบิ่งซะก่อนบัดนี้ ขั้นสุดท้ายแล้ว ซิมขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ น้ำแดงตรงๆ เป่าเลยเด้อครับ มันสิลวกลิ้นเนี่ย เด็ดครับ เด็ด ปิดได้เลยครับบัดนี้ นี่ครับ น้ำมันสิแห้งพอดีนะครับ ส่ำนี้พอดี จ้ำกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ จุๆ โอ้ย แซ่บนะครับ เบิ่งเด้อพี่น้อง ตักมาใส่ถ้วยให้เบิ่ง ตักใส่แล้วล่ะครับ นี่เห็นบ่นี่ นี่ครับ โอ้ ฮ้อน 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 นี่ครับ หมกหม้อครับ หมกหม้อกบ เป็นตากินเด้ครับ นี่แซ่บเด้นี่ ข้าวเหนียวจ้ำจ้ำจ้ำ เด็ดขาดนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผ่ใหญ่ตั้งแต่เริ่มแรกยันถึงปัจจุบัน ก็ขอขอบคุณหลายๆ นะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้มีโอกาสได้มาเฮ็ดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเลยกันนะครับ ก็โดนๆ ได้มาเทื่อหนึ่ง ก็บ่ได้ไปไสดอกครับ อยู่รอนี่ล่ะนะครับ เจอกันใหม่มื้อหน้านะครับ มื้อหน้าคลิปหน้าสิแม่นหยังก็จั่งถ้าเบิ่งเอานะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ